กูล็อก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 ไอ้สัตว์กูล็อกไอ้เหี้ยกูล็อกฮะ กูเห็นแล้วกูเล่า โอ้ย เหี้ยเล่นยากนี่อะไรอย่างงี้นะฮะ หวยพ่อตายเหี้ย กูไม่ตายกูล็อกเพราะกูล็อกโชว์คิดว่ากูล็อก โอ้ นี่คือเราใช่ไหม นี่คือเราแหละ จะบอกว่าอะไรวะเนื้อฆ่าเรานะ ไอ้จ้า เอาไก่งงไก่ครับ ยืนงงไอ้ตรงตีนครับ ใช่ยืนงงไอ้ตรงระเบิด มาแล้วนี่ อะไรอ่ะ โอ้ ไม่เก่งอังกฤษนะครับเพราะ เอานะ คนไม่เก่งอังกฤษก็อย่างนี้แหละ เก่งอังกฤษก็ไปด้วยกันนะ บ่นที่อะไรนะไอ้สัตว์ข้ามมันทำไมเนี่ยอ๋อข้ามมันเลยนะไม่ดูครับลองเสียเวลากับการดูไปเยอะ ดูไปก็ไม่มีค่าแล้วแปลไม่ออก เพราะว่าพอไม่รู้สิ ก็ จะ อะไรนะจะแปลไปก็ไม่ใช่หน้าที่ นี่แค่เป็นการเริ่มต้นเท่านั้นครับ chapter 2แล้วนะ Home sweet home บ้าน กลับมาบ้านใช่ไหม นั่นแหละ ผมเล่นชอบ ที่เล่นก็เป็นเกมในใจผมเลยครับเกมนี้ก็ มีสองอย่างครับ มันดีแล้วก็เนื้อเรื่องแต่ว่ามันนะเป็นเนื้อเรื่องแต่แนว Open World นะครับ แต่มันจะบังคับให้เราเล่นให้จบครับมันไม่เหมือน GTA นะ GTA ถ้าเกิดจบก็ยังเล่นต่อได้ใช่ไหมครับแต่เกมนี้พอเล่นจบแล้วเล่นต่อไม่ได้นะ ตอนนี้มันก็จะบ่นไปพลางๆนะครับบ่นไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ลุกอลาวก็มองวายไม่เห็นมีแค่อะไรกูดูเลยเปิดเพลงฟังรอบนึง กูล็อก ไม่มีอะไรกูดูเนี่ย อ่ะโอ้ my god พอเถอะเสียหมดเอาละ ก็เกมนี้ก็น่าจะเล่นให้จบนะแต่มันก็นานอยู่นะ เป็นอะไรที่ลำบากมากนะครับในการแคสเกมให้จบเนี่ย เพื่ออะไรก็ไม่รู้เป็นคนพากย์ไม่ฮานะครับ แต่ถ้าเกิดอยากฮาก็ดูคนอื่นแล้วกันนะไม่ได้กลับไปนะครับ เลย กล้องอาจจะสั่นๆไปนะครับเพราะว่าผมต้องจับกล้องไว้ตลอดเวลานะ ไม่งั้นมันจะล้มทันที จับไปเล่นไปครับจอยไว้ข้างบน จับกล้องไว้ข้างล่าง แต่ก็มีลูกกัน นะ ข้ามไม่ได้ด้วยนะครับ หมดแล้วเนี่ยนี่มันอะไรเนี่ยมันเป็นใคร อย่าเรียบร้อยเย็นบิช มาจริงๆการดื่มสุราเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเด็กๆอย่าไปควรครับ ไม่เป็นไรครับเบนซ์2,500ครับขวดละ200กว่าครับซื้อไปเถอะครับ ต่อไปนั่งแท็กซี่ครับ ถึงบ้านแล้วแหละโอเคลง ไปหาแม่กันนะครับเสียตังค์ไป 2.25 เซนต์หรือเปล่า ไม่รู้เดินไปก่อน อะไรนะ ชอบตรงเพลงมันครับเกมนี้ชอบที่เพลงแล้วก็ ภาพก็สวยนะ เพลงก็เพราะเนาะสมัยก่อนนี่สุดยอดรถมันช้าๆนะครับแต่ว่าพอหลังๆนะจะมีรถที่เร็วๆมาให้เราบ้างนะ120 ไมล์แล้วยิงกดไปโอ้โห ทหารเป็นทหารจบแล้วก็มาอยู่เกษียณแล้วแก่แล้ว นะ โอเคเข้าไปบ้านได้เลย อยู่ไหนวะบ้านเรา ไม่รู้สิกูลืมไปแล้วอ่ะ มาละ ฮัลโหลมัม โอ้ นายไปไหนมาเนี่ย กด .A อยู่อ่ะ2 ปีเลยอ่ะเพิ่งมีตังค์แล้ว เอาตังค์มาเติมเกมหมดแล้วมันเลยมาหาแม่ไม่มีจะกินแล้วโอ้ นั่นใครนะ โอ้เยบิช ซุปหรืออะไรเราไม่รู้ ข้ามไปครับ ฮัลโหล Go to sleeping นะ ห้องนอนอยู่ตรงไหน โอเคครับ นี่เจอห้องนอนแล้วอ๋อหลับไป โอ้ก่อนนอนต้องแฟบก่อนทีนึงนะเพื่อการหลับสบายอย่างได้อรรถรส แฟบก่อนนอนสบายที่สุดแหละ วันต่อมา โอ้กางเกงอะไรมีคราบสีขาวๆด้วยนายไปทำอะไรมาเนี่ยจอร์จ โอ้ย ตั้งชื่อว่าอะไรดีเนาะ มาเฟียไม่รู้ดิช่างแม่งตั้งชื่อมาหรอก ไม่ใช่อาเฮลีนะ กลับมาทำอะไรอ่ะโอ้ไม่มีที่จะไปแล้ว กลับมาหาของกินแถวซอกซ่องกะหรี่อะไรเงี้ยแถวนี้กะหรี่เยอะเหมือนกันนะแม่ ดูว่าแม่เป็นกะหรี่เนี่ยฮะ ไม่เอาไม่เอาแม่อย่าไปทำกะหรี่สิแม่ ไม่เอาแม่อย่าไปทำกะหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพแม่ กะหรี่ไม่ดีนะโอทูโจไปหาโจกันเลย คู่หูคู่เกย์ครับ โจแล้วเราเอง คู่เกย์ เหมือนมันเหมือนหัว คู่เกย์วิ่งเร็วกดอะไรน้อลืม อะไรอ๋อเปิดมาต้องต่อยช่วยผู้หญิงอ้าย ทำไรอะทำอะไรกับเมียกูสัตว์ฮะเอ้ยอะไรวะหน้าตัวเมียแกผู้หญิงเหี้ย หน้าตัวเมียหน้าตัวเมียหน้าตัวเมีย โอ้ยอะไรอะ ไอ้หน้าตัวเมียหน้าตัวเมีย โอ้กูหลบได้กูหลบได้ จับแบบเป็นชุดจับเป็นชุดจับเป็นชุด หลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลโอ้โอ้จัดไปฮุกซ้ายฮุกขวาฮุกซ้ายฮุกขวาโอ้อัปคัดซ้าย อีกสักรอบอีกสักรอบ อีกสักรอบไอ้สัตว์ไอ้สัตว์คุยอะไรอุ้ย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  น้องคุยอะไรโอ้ย โอ้ชิบตับไปโดนสัตว์ว้าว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 บ่อยนะว้าวบ่อยนะเราอะ อู้คุยอะไรคุยอะไรเล่าคุยอะไรละสัตว์ฮะฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยเนี่ย ฮะฮะฮะตายยากตายเย็นอะไรอย่างงี้นะฮะ ตายยากตายเย็นเหี้ยอะไรพวกเนี้ย สัตว์ตายไปซะเหี้ย มึงจะตายได้อีดอก ไปเลยอีล้นสีผมไม่มี อะไรอย่ายุ่งกับเมียกูว่าทีหลังอะมึงอะไอ้สัตว์เอ้ย ข้ามไปนะ อันดับแรก อ่ะดู map นะ map ทุกเกมนะครับ map มันจะคล้ายๆกันหมดเลยนะคุณสังเกตดูดีๆนะครับ map เซนโล map GTA เงี้ย map มันจะคล้ายๆกันนะครับแผนที่ map แต่ข้างในจะไม่เหมือน แต่อุ๊ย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  แต่แผนที่ map มันจะเหมือนกันหมดเลยนะ ก็สังเกตดูครับคนไม่สังเกตไม่รู้หรอกครับ เฮ้ยหยุดสัตว์รถมา ไม่มีรถเดี๋ยวกูใช้เลย ยิงเลยพวกนี้นี่เฮีย โอ้ยขึ้นรถไงวะ ให้กูวิ่งเหรออ๋อใช่ละ วิ่งไปนะครับ ตอนแรกขึ้นรถจะไม่ได้นะ ตอนหลังนี่สบายเลยครับทุบกระจกกดกุญแจเองอะไรเองครับตำรวจ ทำร้ายประชาชนนะมันไม่ดีนะ วิ่งต่อไป ต้องวิ่งไปทางสว่าง ก๊อปคนอื่นเข้ามาคิดเองไม่เป็น มันอยู่ชั้นสองนะโอ้เสียงอะไรแก๊ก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  ชั้นสามนะ อยู่ชั้นสามอ่ะจำไว้อยู่ชั้นสาม ป้าทำไรอ่ะป้าเสือกชาวบ้านนะป้า โอ้ฮัลโหลโจโอ้คู่หูคู่เกมมาแล้วนะเลสเบี้ยนไหนไม่ใช่สิ เป็นไหนกันดีอ่ะ โอ้รูปนายนี่เจ๋งเกินอ่ะ โอ้โห เกมนี้ติดเรทแล้วครับ เห็นในดูใน Google ครับมันบอกว่า เกมนี้ติดเรทที่20บวกนะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ20บวก เกมนี้20บวกก็ไม่รู้ว่า เกมมันโหดร้ายนะ ทั้งจี้ทั้งปล้นทั้งผู้หญิงทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยเกมนี้ ผมก็เพิ่งจะอายุนิดเดียวนะ ยังไม่ถึง20เลย ก็ ไปต่อยังไงเจอโรงรถแล้ว โรงรถของไก่ ฮัลโหล หิมะ บนเข้าไป เฮ้ย อะไร เร็วเซ่เร็วเซ่ You spin my head ไล่แล้วไล่แล้วโอ้ชักแม่งเหอะ โอ้ยรถกันเลย Get in the car อ๋อแว้น เข้าไปแล้ว เนี่ยก็มันก็จะมีกำจัดความเร็วนะครับแล้วมันต้องแบบว่า ถ้าเราขับเร็วเกินตำรวจจะไล่เรานะเหมือนจริงนะครับ เนี่ยถ้ากดอย่างเงี้ยมันจะมีขึ้นสีแดงให้ใช่ไหมนั่นแหละมันจะสุดแค่ที่40เนี่ย สุดที่40แล้วก็ไปไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเราจะแรงแล้วกดออกมันไปแล้วครับนอน40 60นี่ ถนนลื่นนะครับ สมัยก่อนรถดิวได้ไหมโอ้โห สวยงาม ดิบดีเหลือเกิน เกมนี้ไม่เติมน้ำมันเลยนะชอบตรงนี้แหละ มีเติมน้ำมันด้วยนะก็ เหมือนจริงอยู่นะอ๋อโอ้โหเฮีย โอ้รถสวยนี่นะเนี่ย